ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ วันนี้จะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรีกิจจันทรานิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลเอกสันทัดนันทิภาคหิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และจังหวัดสงขลา ในการนี้ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังการบรรยายสรุปของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และภายในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับประชาชนจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยดำเนินการจัดทำความสะอาดตลาด ปรับภูมิทัศน์เพื่อเป็นการสร้างความระเบียบเรียบร้อย ณ ตลาดบ้านโคกสะอาด หมู่ 12 ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ